หญ้าคาเนี่ยถ้าเราจะถอนมันถ้าเราจับหลวมๆนะมันจะบาดมือตัวเอง เพราะมันคมนะ นะ ถ้าจะจับก็จับให้แน่นพันมือให้ดีแล้วถอนมันจะขึ้นทั้งรากทั้งโคน สัจจะคำว่าไอ้คำว่าสัจจะเนี่ยถ้าเราทำกับมันหลวมๆเนี่ยมันจะบาดมือเราเองมันจะบาดตัวเราเองอ่า ฉะนั้นทำต้องทำให้จริงสัจจะก็คือความจริงมันบอกแล้วถึงความจริง
เพราะมีฐานคิดชัดอยู่ที่การถือสัจจะเป็นใหญ่เช่นนี้ กลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์ของชาวบ้านที่ตราด จึงดำเนินงานได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนมากว่า สิบห้า ปีแล้ว ตรงวันนัดของทุกๆเดือน ชาวบ้านจะตั้งใจกันเอาเงินมาฝากกับคณะกรรมการกลุ่มสัจจะของหมู่บ้าน ส่วนคนที่กู้ก็จะนำเงินมาผ่อนคืนตรงเวลา เป็นการบริหารจัดการที่ชาวบ้านดำเนินการกันเองอย่างซื่อตรงและมีประสิทธิภาพ
คล้ายๆแบบเราไม่ต้องไปกู้ในทุนที่อื่น อย่างนี้เรากู้กันดอกถูก รักษาสัจจะให้ดีแล้วกัน
เพื่อช่วยช่วยเหลือกันเองที่เราก่อตั้งขึ้นมาเพื่อการช่วยเหลือในชุมชน
ค่าบำรุงที่งอกเงยจากเงินกู้จะกลับมาจุนเจือคนในชุมชนในรูปของเงินปันผลและระบบสวัสดิการ พร้อมๆกับเงินสะสมที่เพิ่มพูนมากขึ้น ชุมชนยังได้ร่วมกันสร้างกฎกติกา เป็นสัญญาใจที่จะลดละเลิกพฤติกรรมฟุ่มเฟือย อบายมุขและความไม่ดีต่างๆ กระบวนการสร้างสัจจะสะสมทรัพย์จึงกลายเป็นเครื่องมือฟื้นฟูคุณธรรมของชุมชนให้หวนคืนมา
เมื่อก่อน ก็มีการกินเหล้าอะไรกันเดี๋ยวนี้มันก็ลดละลงไปได้เยอะพอสมควรตั้งแต่พระอาจารย์เข้ามาสั่งสอนพวกเราแล้วเราก็รู้สึกว่าการทำตัวของพวกเรามันก็ดีขึ้นมาแหละครับ
เพราะเมื่อท้องอิ่ม ปัญหาเศรษฐกิจพื้นฐานถูกคลี่คลายลง ใจคนก็พร้อมที่จะเข้าถึงแก่นแท้ของการสะสมทรัพย์
ไอ้สะสมทรัพย์เนี่ยทรัพย์เนี่ยเรามักจะไปตีหมายว่าเป็นเงินทอง ที่จริงทรัพย์เป็นภาษาสันสกฤต ทรัพย์แปลว่าเครื่องปลื้มใจต่างหากไม่ใช่หมายถึงเงินทอง ทำความดีมันก็ปลื้มใจได้ไม่มีเงินมีทองการคิดดีต่อคนอื่นช่วยคนอื่น พูดดีต่อคนอื่นมันก็เป็นทรัพย์ทั้งหมดอ่ะ
วันนี้นอกจากชาวบ้านจะได้สะสมเงินเพื่อเป็นทุนทำกินและช่วยเหลือกันและกันให้มากขึ้นแล้ว พวกเขายังได้รู้จักการสะสมความดีเพื่อเป็นทุนชีวิตอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะความดีคือสิ่งที่สะสมได้ พวกเขาจึงร่วมมือร่วมใจกันสะสมความดีเป็นทุนของชุมชน และความสุขคือกำไรที่เพิ่มพูนขึ้นทุกๆวัน